เรียบร้อยครับคนดูตอนนี้เราได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับดาโก5ดาวมังกรแห่งฟากฟ้าโคตรเท่อะคนดู โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม LOC เหมือนเดิมนะครับคนดูถึงเวลาที่ผมต้องมาอัปเดตอีกแล้วนะครับคนดูและผมก็จะมาซื้อตัวละครนะครับมาลงทุนเพิ่มนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็คือตัวละครตัวนี้เลยนะครับมังกรแห่งฟากฟ้านะครับหรือว่าดาโกนะครับคนดูซึ่งมันเพิ่งเข้ามาวันที่1นะครับคนดูและราคาเริ่มต้นในการซื้อคือ30 USDT และกำไรของมันนี่ดีมากๆเลยนะครับเราลงทุนไป30เนี่ยเราจะได้มาทั้งหมดก็คือ50นะครับเท่ากับกำไรอยู่20นะครับคล้ายๆกับแคสซิโอเปียเลยนะครับแคสซิโอเปียเนี่ยลงทุนไปเนี่ยจะใช้เวลาเร็วกว่านะจะใช้เวลาเร็วกว่านะครับในการรับเงินนะครับแต่ว่ามังกรแห่งฟากฟ้าเนี่ยจะใช้เวลาอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าก็กำไรมันก็กำไรเยอะนะครับซึ่งมังกรแห่งฟากฟ้าเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับแคสซิโอเปียเนี่ยผมคิดว่ามังกรแห่งฟากฟ้าจะดีกว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้ดูเนาะนี่คือตารางนะครับพอดูตัวอย่างนะครับมังกรแห่งฟากฟ้าหรือว่าดาโกเนี่ยระดับ5ดาวเนี่ยเราจะซื้ออยู่ในราคา30 USDT รายได้รายวันเราจะได้วันละ 2.4 LOCC นะครับมีเวลา60วันนะครับแล้วก็รายได้รวมจะได้อยู่144 LOCC นะครับคืนทุน35วันกำไรสุทธิก็คือเราจะกำไรอยู่ 68% เลยนะครับพอดูทุกๆตัวกำไรประมาณ30กว่าวันนะครับมี5ดาวเนี่ยจะได้คืนทุน35วัน6ดาวจะ34วัน7ดาวจะ33วัน8ดาว32และ9ดาว31และ10ดาวเนี่ยจะคืนทุนภายใน30วันเท่านั้นนะครับก็คือใช้เวลาแค่1เดือนเท่านั้นครับแต่ถ้าผมแนะนำซื้อเนาะก็คือแนะนำเป็นดาโกนะครับดาโกเนี่ยเราจะซื้อได้อยู่9ดาวกับ10ดาวใช่ปะเราจะได้รายได้เทียบเท่ากับแคสซิโอเปียจำนวน10ดาวเลยครับตัวอย่างนะครับดาโกเนี่ยเราซื้อตัว9ดาวกับ10ดาวเราใช้เงินแค่ 1,152 USDT นะครับรายได้ต่อวันเนี่ยเราจะได้วันละ107 LOCC หรือว่า 1,433 บาทแต่ถ้าเราซื้อแคสซิโอเปียนะครับตัว10ดาวเนี่ยเราจะใช้เงินอยู่ 1,600 USDT รายได้ต่อวันจะได้อยู่107 LOCC หรือว่า 1,433 บาทเท่ากันนะครับคนดูซึ่งเราซื้อดาโกเนี่ยเราจะคุ้มกว่าซื้อแคสซิโอเปียเพราะว่าเราซื้อแค่ 1,152 USDT แต่แคสซิโอเปียเนี่ยจะใช้อยู่ 1,600 USDT เลยแต่ว่ารายได้ก็เท่ากันนะครับมาเดี๋ยวผมจะมาทำการซื้อ หรือว่าลงทุนตัวดาโกให้ดูนะครับซึ่งผมต้องเปิดไอตัว 5 ดาวก่อนเนาะถ้าเราอยากอัพเป็น 6 ดาว 7 ดาว 8 ดาว 9 ดาวอย่างเนี้ยเราก็สามารถมาอัพอีกทีหนึ่งเนาะใครที่มีตังค์นะครับมีตังค์เยอะๆนะครับมีเงินในการลงทุนนะครับก็สามารถจัดเลยนะครับจัดเลยนะครับเพราะว่ามันมาใหม่ตัวละครมาใหม่ต้นน้ำแบบนี้มีโอกาสได้เร็วไงนะครับคนดูแต่ถ้าปล่อยไปนานๆแล้วค่อยมาลงทุนมันก็ใช้เวลานะครับซึ่งเกมนี้เปิดมาได้ก็เกือบ 5 เดือนแล้วครับคนดูที่ผมรีวิวและผมเล่นไปแล้วผมถอนเงินจากเกมนี้เยอะมากๆนะครับคนดูเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะแต่ว่าตอนนี้ผมจะมาทำการซื้อตัวละครและลงทุนตัวละครตัวนี้ก่อนไปนะครับ30 USDT เพราะว่าเรามี 36 USDT นะครับเดี๋ยวเราซื้อสบายเลยนะครับปุ๊บกดซื้อไปเลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยครับคนดูตอนนี้เราได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับดาโก5ดาวมังกรแห่งฟากฟ้าโคตรเท่เขาดูเรียบร้อยครับตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับเชิญคุณเข้าร่วมกลุ่ม VIP อย่างเป็นทางการรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมไม่ต้องไม่เข้าอ่ะผมไม่เข้าอ่ะผมได้มาแล้วดูดิเราก็จะได้รับแบบนี้นะครับผลกำไรตรงนี้นะกดมาผลกำไรตรงนี้เราก็มากดเรียกร้องตรงนี้นะครับดูแต่ต้องให้มันถึง24ชั่วโมงนะครับถึงจะได้รับนะครับเหมือนของผมตัวนี้เหมือนกันนะครับเหลือ34นาทีอย่างเนี้ยนะครับผมก็ถึงจะได้รับได้นะคนดูนะถ้าเราอยากอัปเกรดนะครับอยากอัปเกรดดาวนะครับเป็น6ดาว7ดาวอย่างนี้ก็สามารถมาอัปเกรดได้นะครับโคตรเท่เลยว่ะ แต่ผมไม่มีตังค์แล้วนะครับตังค์ผมหมดแล้วนะครับถ้าผมจะมาอัปเกรดอย่างเดียวมันอัปเกรดไม่ได้แล้วนะครับ แล้วเราจะมาให้ตัวละครที่เราซื้อมาเมื่อกี้มาขุดเอาเหรียญนะครับ มาขุดเอาเหรียญนี่ครับเนี่ยตัวนี้นะครับปึ๊บกดส่งต่อไปเลยเพื่อทำการขุดถึง24ชั่วโมงเราก็จะมารับตรงนี้นะครับเหมือนตัวนี้เหลือ33นาทีแล้วก็มารับนะครับเราก็จะได้เหรียญ LOCC นะครับแล้วก็หอแห่งปรารถนาเนี่ยเห็นไหมไอตัวหมุนวงล้อเพื่อรับเหรียญสูงสุดถึง20เหรียญเลยนะครับผมมี1อันผมก็จะมาหมุนตรงนี้ได้จากการแนะนำเพื่อนนะครับแนะนำเพื่อนเราก็จะได้นะครับเพื่อนเล่นเพื่อนลงทุนไปนะครับเราก็จะได้เหรียญตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นปะเหรียญขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมคุณดูตอนนี้ผมมีอยู่23 USDT ก็เท่ากับ911 บาทนะครับถ้าตีเป็นเงินบาทเนาะถอนเข้ากระเป๋าก็ได้ถอนเข้าบัญชีธนาคารก็ได้นะครับแต่ผมจะยังไม่ถอนนะครับผมจะสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมค่อยมาถอนให้ดูนะครับคุณดูใครที่อยากเติมเนาะใครที่ไม่มีตังค์นะครับก็สามารถกดเข้าไปตรงกระเป๋าแล้วก็กดเติมเงินนะครับแล้วก็สามารถมาเติมได้เติมขั้นต่ำ15เหรียญแล้วก็30เหรียญ240เหรียญ720 2,500 3,800อย่างเนี้ยนะครับใครที่อยากเติมก็สามารถมาเติมได้แล้วก็มาซื้อตัวละครฮีโร่นี่แหละครับคนดูเนี่ยผลกำไรของผมเห็นไหมมีเยอะนะครับตัวละครที่ผมเล่นอยู่นะครับเนี่ยถ้าใครอยากได้ก็มาเอาฮีโร่ตรงนี้นะครับโคตรดีอะครับคนดูใครที่ไม่เล่นพลาดแค่นี้แหละเนาะใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคนดูสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ